สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมารีแอคเบื้องหลัง Show Me Love EP ที่ 2 จ้า <laughs> ตอมอรีแอค EP ที่ 2 แล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิป React EP ที่ 2 นะครับผมอย่าลืมไปดูกันนะครับผมแล้วก็แจ้งมาว่าอาจจะมีการเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นไม่ใช่วันอังคารแล้วนะครับผมยังไงก็รอฟังประกาศได้เลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมกับ Show Me Love The Series แค่อยากบอกรัก Behind the Scene EP ที่ 2 อิงฟ้าโนกลางกลองถ่าย จะเป็นยังไงเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
เย้ EP 2
ค่ะ ค่ะ
แค่อยากบอกรัก Show Me Love Behind the Scene
ก็ เริ่มเป็นคนข้างบ้านกันเต็มตัวละเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราอยู่ข้างบ้านกันก็เป็นหลานป้าฉัตรแต่ว่าป้าฉัตรยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักแต่ก็คือเห็นหน้าค่าตาแหละว่าอ๋อยายนี่ที่ฉันจะขับรถชนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนข้างบ้านละ
โอ๊ย เอ้า คุณอีกแล้วเหรอ
เปียกเลยเหรอ ไม่คิดว่าจะเปียกอ่ะ ขอโทษนะ
เฮ้ย ร้องไห้ทำไมอ่ะ
แล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
<laughs>
อีกแล้ว
เออ
ขอโทษขอโทษค่ะ
จริงๆแล้วต้องขอบคุณที่บ้านน่ะมันอยู่ติดกัน มันก็เลยทำให้ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นน่ะมันมีมากขึ้นอะไรเงี้ยด้วยความที่จริงๆเชอรีนเขาก็อยู่ของเขาแหละปกติแต่มีนาเนี่ยมันจะมีความอยากรู้อยากเห็นบางทีอยากรู้แต่ก็จะพูดแบบแซมๆไปนิดนึงด้วยความที่เป็นเด็กมีความผงผางหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่บางทีมันไปกระทบกระทั่งหรือว่าไปขยี้ปมของเชอรีนเข้ามันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่ฉันอยากรู้จักคนนี้มากขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้างอะไรเงี้ย
อา
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่ จะหนีไง
จะหนีอะไรจะเอาเงินให้
ขอโทษมันเนอ หนูเนอเองขอโทษ
หนู
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่ จะหนีไง
จะหนีอะไรจะเอาเงินให้
เหน่ออะไรไม่เหน่อนี่
มันเนอ หนูเนอเองขอโทษ
จะหนีอะไร จะหนีอะไรหนู
จะหนี จะหนีเหรอ
1,000แล้วกัน
เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่คุณ จะหนีหรือไง
จะหนีอะไรจะไปเอาเงินให้ในบ้าน ใครเหนอใครเหนอหนูอ๋อ
จะหนีเหรอ
จะหนีออก
จะหนีอะจะหนีอีกแล้วอะไรวะอ๋อนี่ไงถ้าดูดลูกชิ้นเออไม่ใช่ดูดลูกชิ้นเขาเลย ดึงลูกชิ้นเขาอะ เขาชอบกินลูกชิ้น
เคยมาแค่100 เดียวอ่ะพี่150แพงไหมปะ
พอดีเลยหาแบงค์ร้อยไม่เจอ
ก็นั่นแหละจมูกบานไง มีนาก็คือจมูกบานไม่ไหวแต่ว่าจะมีความแบบนั่นแหละอย่างที่บอกคือมีความ มีฟอร์มอยู่นิดๆก็คิดว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เจอกันตอนแรกมันไม่ค่อยประทับใจแล้วก็แบบเอ้ยทำไมเขาถึงมาช่วยเราวะอะไรเงี้ยก็น่า
ครั้งแรกมันทะเลาะกัน
เชมินามินาเอเอ
รักดีนะ ผู้หญิงอะเวลามันถูก protect ด้วยผู้ชายมันจะรู้สึกว่าอุ้ยตัวเล็กอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันเป็นแบบผู้หญิงมา protect ผู้หญิงมันก็เลยมีความเหมือนแบบตัวเล็กเข้าไปอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าขอบคุณนะ แต่ในซีนมันจะแบบ
ขอบใจอะไรอย่างเงี้ย
ขอบใจนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ฟอร์มไงเราก็แบบอะไรจริงๆเราก็เขินแหละก็วิ่งไปกรี๊ดในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องมันเพลินไง เราไปโฟกัสวินมอเตอร์ไซค์ไง ใช่ ขยี้เนาะ
เป็นนางงาม
ด้วยความที่เชอรีนอ่ะพอภายนอกเนี่ยหมายถึงว่าเวลาไปทำงานเขาจะ keep มาดแบบผู้จัดการดาราสาวเป็นคนเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาอาจจะเป็นคนโก๊ะคนที่แบบอยากทำอะไรบ้าๆบอๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่เกือบอ้วกแตกด้วยนะเพราะว่าเผลอกลืนยาสีฟันแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่กล้าทำอะไรเยอะก็เลยแบบกลืนๆให้มันจบๆไปแล้วก็ดื่มน้ำอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อือมา
เราแบบลุ้นๆแบบ เร็วๆสิอีบ้า ออนๆหน่อยไปแบบ
เยอะแบบอ่อน
<laughs> ตัวอะไรแค่นี้เลย
มีนาขอแต่ซ้ายหน่อยมีนา
มีนา
เออ
โอเคขอแค่นิดเดียว
มีนา
เป็นซีนอีกซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าน่ารักดีเหมือนซีรีส์เกาหลีออโตเค
เอเอแล้วนะเมื่อกี้
ออรซอที่พ่วงกับอยากได้
กล้อง A B N slate
พี่ฟ้าเท้าผิดค่ะ อยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ กล้อง A
ไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เดี่ยวค่ะคุณมีนาเชอรีนจังหวะอลัสซอค่ะ
ต้องเรียกคุณก็ได้
และใกล้เคียงกันนะพี่ฟ้าเสียงเขินอีกแล้ว
เราสองคนน่าจะอยู่
ไม่ใช่กับคน เมื่อกี้มันมีเธอมามันมีคำว่าหางโผล่มา
ไล่ออก
คัด
มันต้องใส่กล้องบีจ้า
ต้อง ขอคำนี้ครับขอคลิปโลนะไม่เป็นไรได้ยินพอดีมีนาเกือบโดนโกงแล้วต้องมีคำว่ามี นะยืนอยู่แล้วยืนอยู่แล้วคลิปโลครับ
เดี๋ยว
เป็นไรอ่ะ เห็นผ่าน มีนาเกือบโดนโกงเนี่ย
ไม่ใช่เดี่ยวค่ะคุณมีนาเชอรีนจังหวะ
มันเขิน
จริงๆเชอรีนมันเป็นคนร้ายนิดนึงคือมันมีแผนในสมองอยู่ว่าแบบ
ฮะจริงเหรอ
จะทำยังไงดีให้แบบเอาคนเนี้ยมาประกวดนางงามกับเราให้ได้
อ๋อเออใช่
เราเป็นกุลสตรี
กระแส
เนะ กลัวเนะ
<laughs> มันไม่ล็อก มันไม่ล็อก
ไปข้างนอกเหรอ
ก็จะไปหน้าปากซอยอ่ะ
งั้นเดินไป
เดินไป
<laughs>
เดินไป
ไหนกูขอดูเฟื่องฟ้าหน่อยดิ
ลองหยอดขอไลน์ไปละกันอะไรอย่างงี้ทำเหมือนจะจีบแต่จริงๆก็มีแผนด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตอนนั้นเป็นซีนสุดท้ายไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วคือแบบว่าดึกมาก4 ทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยยุงก็เยอะดอกไม้หลังรถอีกเดี๋ยวต้องแบบเลื่อนกล้องนู่นนี่นั่นเดี๋ยววิ่ง คือแบบกว่าจะได้ซีนก็ยากเหมือนกันนะ
พอแพ้ยุงด้วย
แล้วก็ ง่วงแล้วด้วยตอนนั้นก็คือแบบตาเริ่มไม่ไหวแล้ว งั้น ฉันขอไลน์เธอไว้ได้ปะ
มันอิงมาจากชีวิตจริงไงตอนที่เพลงนี้ออกมาใหม่ๆอ่ะทักครับของพี่คัตโตะนะ
ลิปตา
ลิปตา
พี่ลืมตาพี่ก็
ก็มีแบบว่าส่งเพลงเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับก็ชอบแบบทักครับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบ
ความหมายมันน่ารักไงเพลงอ่ะ
พอมาอยู่ในซีรีส์มันก็เลยอ้ายนี่มันเป็นเพลงที่เราเคยเล่นกันอะไรเงี้ย
อ่า
ขอบใจ
อะไรวะ
สำหรับหนู EP 2 เริ่มเข้มข้นมากขึ้นเริ่มเห็นความเป็นมีนามากขึ้นว่ามีนาเป็นใครแล้วก็จุดเด่นของมีนาคืออะไรแล้วก็อาจจะเริ่มเห็นปมของเชอรีนมากขึ้นลุคที่ EP แรกทุกคนจะเห็นถึงความมั่นใจใช่ไหมว่าเป็นเหมือนแบบดาราสาวกับเพื่อนๆ EP นี้จะเริ่มขยี้ปมของเชอรีนมากขึ้นซึ่งคนขยี้ก็คือมีนา <laughs> นั่นเอง
ก็คือรดน้ำต้นไม้อยู่ทำให้ร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็งงนะก็งงแต่ว่าก็เป็น
เออ
EP อีก EP หนึ่ง EP หนึ่งที่รู้สึกว่าคนเริ่มจะเข้าใจแล้วก็เริ่มแบบอยากดูติดตามต่อแล้วเพราะว่าเอ๊ะมันจะไปจบกันที่ตรงไหนมันจะรักกันได้ยังไงไอเด็กข้างบ้านที่ว่าเนี่ยคือมันจะมี
โอ้ยยุง
มุมหรือว่าปมตรงไหนที่แบบทำให้ต้องใกล้ชิดกันมากกว่านี้ไหมทำให้ความสัมพันธ์มันขยับได้มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามค่ะ
มีนามีนาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมองเขาก่อน มองเขามอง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 หลอกกลับมานิดนึง
ตาลินขอโทษค่ะพี่ชีวิน
<laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ React Behind the Scene EP ที่ 2 นะครับผมซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้เรา fulfill ได้เหมือนกันนะ หัวเราะอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน งงๆ แต่ด้วยความที่มันเป็น comedy เนาะตมอรู้สึกว่า ความ comedy มันก็ทำให้เรามองข้ามอะไรไป มันไม่จำเป็นต้อง make sense เสมอไปก็ได้ แต่เราก็แซวไปเป็น joy ๆอะไรอย่างงี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบการ react ของตมอนะครับผม Behind เราก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับผมการที่เขาจะได้แต่ละฉากมามันไม่ได้ง่ายเลยถูกปะก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ซีรีส์เรื่องนี้ปัง ๆ ดัง ๆ นะครับผมตมก็จะอยู่กับทุกคนให้ได้มากที่สุดละกัน ก็หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนตม React X Show Me Love ไปด้วยกันนานๆนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเจ้าวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปกันแล้ว อันยอง